รู้ไหมว่านี่คืออะไรฮะ
ทำอะไรของเจ้านะเราจะทายถูกได้ยังไง
โอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้
เอออืม
นี่นะ ตอนที่ข้าตั้งร้านอยู่ที่วัดร้างข้าเรียนทำไก่นี่มา
เออ โอ้
เรียกไก่ขอทาน ต้องล้างไก่ให้สะอาดก่อนควักเครื่องในออกมาให้หมด แล้วก็ใส่ต้นหอมขิงกระเทียมเครื่องปรุงรสต่างๆหมักเอาไว้ให้เข้าเนื้อสุดท้ายห่อด้วยใบบัว แล้วโปะด้วยดินเหลืองแล้วก็เอาไปย่างบนไฟลองชิมดู
เออ มีของอร่อยแบบนี้จะขาดบทกวีไปได้ยังไงมาต่อกลอนกันดีกว่าข้าจะเริ่มก่อน ไก่น้อยร้องกุ๊กกุ๊กพอตายก็ไร้ที่ฝัง <laughs> เออสร้างสรรค์ไหม
ท้องข้าและเจ้าเป็นโลงศพให้ไก่
<laughs> เออสุดยอด
โอ้สวรรค์ชั้นฟ้าเอาน้ำจิ้มให้ข้าที
<laughs> จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง